ชื่อนาย Phirasak Rubun 029 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยานิสาวงศ์โสมา008ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทานทิพย์จงประสบโชคชัย รหัส 020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยดานาเงินค่ะ รหัส 023 ค่ะ ก็คือเริ่มจากแรกเลยนะคะ จากงานที่ได้รับมอบหมายมาค่ะ จากคำถามที่ว่าถ้าเกิดเราเป็นนักธุรกิจ เราจะทำยังไงให้ทีมของเราค่ะทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่าง ประสบความสำเร็จ ก็คือเริ่มแรกเลยนะคะ จากคำถามแรกค่ะคำถามที่ว่าทำยังไงให้ทุกคนในทีมมีความรักแล้วก็มีความสามัคคีกันค่ะ ก็คือเริ่มจากการที่ทุกคนในทีมตั้งจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะ จุดมุ่งหมายเดียวกันในทีมก็คือการแชร์ ความสำเร็จของแต่ละคนค่ะ การวัดความสำเร็จของทีม การจัดตั้งกิจกรรมกระชับมิตรค่ะ เพื่อให้ทุกคนในทีม มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจกันมากขึ้น ก็คือเพื่อที่จะได้นั่งเปิดอกคุยกัน แล้วก็ทำงานกันเป็นทีมได้อย่าง ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ ที่ถามว่า ทำยังไงให้ทุกคนในทีมมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานค่ะ ก็คือการมุ่งมั่นที่จะทำงานของทุกคนในทีมเริ่มจาก สิ่งแวดล้อมในการทำงานค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ต้องมีความเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นกันของในทีมค่ะสองสิ่งเนี้มันเป็นพื้นฐานของการทำงานร่วมกันในทีม การเชื่อมั่นและก็การเชื่อใจซึ่งกันและกันทำให้ทุกคนในทีมมีความมุ่งมั่นที่จะทำงาน ก็คือหนึ่งเริ่มจากให้ความสำคัญของทุกคนในทีม เข้าใจบทบาทและก็ความรับผิดชอบของแต่ละคน ตั้งเป้าหมายร่วมกัน แล้วก็มีการสื่อสารในการทำงานด้วยกันตลอดระยะเวลาในการทำงาน มีการจัดกิจกรรมนอกเหนือจากการทำงานค่ะ เช่น ถ้าเกิดการทำงานงานหนึ่งประสบความสำเร็จก็จะมีการ จัดเลี้ยงเพื่อที่จะมานั่งเปิดอกคุยกันว่างานมีความผิดพลาดหรือว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง เพื่อที่ทุกคนจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขร่วมกันเป็นทีมค่ะ แล้วก็ให้งานใหม่ออกมาดียิ่งขึ้น
3นะคะ วิธีการทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะคะ 1. การให้ผู้นำที่ดีนะคะ คือผู้นำที่ดีจะนำองค์กรไปสู่ความสำเร็จค่ะ และผู้นำที่ดีนะคะ ควรจะกำหนดทิศทาง และรู้วิธีการขับเคลื่อนขององค์กรค่ะ 2. การได้ผู้ตามที่มีประสิทธิภาพนะคะ คือผู้ตามที่ดีจะรู้ว่า ควรนำแนวทางไหนมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ และเมื่อเกิดปัญหาควรจะทำอย่างไรค่ะ 3. การมีส่วนร่วมค่ะ คือการที่ทุกคนต้องร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรนะคะ และผลักดันองค์กรค่ะ 4. นะคะ มีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คือการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และ ต้องสื่อสารอย่างถูกต้องชัดเจนเข้าใจง่ายทำให้มองเห็นภาพในองค์กรค่ะ 5 นะคะ การสร้างแรงจูงใจในที่ทำงานค่ะ คือเมื่อเราทำงานไปก็รู้สึกเบื่อนะคะ ฉะนั้นต้องมีการให้กำลังใจตัว การให้กำลังใจรางวัลคำชมตลอดจนสร้าง ตลอดจนสร้างแรงจูงใจในรูปแบบอื่นด้วยค่ะ 5 การประเมินผลต้องมีการประเมินผล การทำงานอยู่เสมอนะคะ และรู้จักการนำผลประเมินไปใช้ค่ะ 7 การฝึกอบรมและการพัฒนาค่ะ ควรใส่ใจในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้วยค่ะ การฝึกอบรมในด้านต่างๆ เพื่อให้พนักงานพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ
ข้อ 4คือทำให้กลุ่มมีพฤติกรรม ที่องค์การพึงประสงค์ ผมว่าควรจะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยระบบและกระบวนการ เช่น มีการประเมินเป็นระยะ การให้รางวัลและสิ่งเสริมผู้มีพฤติกรรมดี การสร้างกิจกรรมกระตุ้นให้แก้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในงาน บุคลากรในองค์กรควรปฏิบัติร่วมกันอย่างเคร่งครัด ค่านิยมควรมีทิศทางสู่เป้าหมายขององค์กร เป็นค่านิยมที่แสดงเป็นพฤติกรรม ได้มีการประกาศให้รับรู้โดยทั่วกัน และการโน้มน้าวให้ยอมรับแล้วก็มีการปฏิบัติตาม
ค่ะ
ข้อ 5 ค่ะ ทำให้กลุ่มพัฒนาและเป็นตัวอย่างแก่กลุ่มอื่น โดยการแก้ปัญหาโดยใช้หลักการและทฤษฎีที่ได้ศึกษาค่ะ หลักการค่ะ 1 คือการมีพฤติกรรมของบุคคลเป็นผลมาจากความสัมพันธ์ของสมาชิกในกลุ่มค่ะ 2 โครงสร้างของกลุ่มจะเกิดจากการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีลักษณะแตกต่างกันค่ะ จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามลักษณะของกลุ่มสมาชิก 3 การรวมกลุ่มจะเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในกลุ่มในด้านการกระทำความรู้สึกและความคิดค่ะ 4. สมาชิกกลุ่มจะมีการปรับตัวเข้าหากัน และจะพยายามช่วยกันทำงานโดยอาศัยความสามารถของแต่ละบุคคลค่ะ
ค่ะ จาก ที่ได้ศึกษามานะคะ ขอยกตัวอย่างของทฤษฎีของอองรีฟาโยค่ะ เป็นทฤษฎี POCCC ค่ะ เป็นทฤษฎีที่ทำขึ้นมาเพื่อ การทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ เริ่มจาก P ตัวแรกนะคะ จะเป็น planning ค่ะ จะเป็นการวางแผนค่ะ ก็คือการทำงานเป็นทีมจะต้องมีการวางแผนการปฏิบัติงานตั้งแต่เริ่มงานจนถึงจบงานค่ะ เพื่อให้งานออกมาประสบความสำเร็จแล้วก็ดียิ่งขึ้น 2 นะคะ จะเป็น O ค่ะ organizing จะเป็นการจัดการองค์การค่ะ จะเป็นการมอบหมายหน้าที่ การมอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองค่ะ แล้วก็การจัดการ เกี่ยวกับ ระยะเวลาในการทำงานค่ะ C ตัวแรกนะคะจะเป็น coordination ค่ะ จะเป็นการประสานงานค่ะ ก็คือตลอดระยะเวลาในการทำงานน่ะทุกคนที่มีหน้าที่ร่วมกันน่ะจะต้องประสานงานกันตั้งแต่แรกยันถึงจบงานค่ะ เพื่อให้งานออกมาประสบความสำเร็จแล้วก็ดียิ่งขึ้น
ราบรื่นราบรื่น
แล้วก็ราบรื่นนั่นแหละถูกแล้ว
อืม
C ที่สองนะคะจะเป็น commanding ค่ะ จะเป็นการบังคับบัญชาในการทำงาน ก็คือการสั่งงานตั้งแต่ต้นจนจบ การ กำหนด
ก่อนควบคุม ใช่ไหมการควบคุม
ใช่
งานเนี่ยให้อยู่ในแผนที่เราวางเอาไว้แล้วก็ สามารถไปถึงจุดหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้ได้
ก็คือ C ตัวที่3นะคะจะเป็น controlling ค่ะจะเป็นการควบคุมการควบคุมในที่นี้หมายถึง ตลอดต้นยันถึงการจัดการงานนะคะทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จตามระยะเวลาแล้วก็ การกำหนดงานการกำหนดขั้นตอนแล้วก็ การกำหนดวัตถุดิบเครื่องจักรอะค่ะการคิดค้นทั้งหมดในตลอดระยะเวลาในการทำงานนะคะ เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด จากข้อสรุปนะคะ ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ เกี่ยวกับการจัดการ เชิงปฏิบัติงานและก็การคิดค้นเพื่อการทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของแต่ละกลุ่มค่ะ